สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป.4 ทุกคน วันนี้มาพบกับ Kru Pui อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา สำหรับการเรียนในรายวิชาสุขศึกษาของสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในหน่วยที่ 3 ดูแลสุขภาพ ในส่วนของบทเรียนที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องอารมณ์กับสุขภาพ บทที่ 2 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องอารมณ์กับสุขภาพ เราทุกคนมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์ต่างๆ ในวันหนึ่งๆ เราอาจแสดงอารมณ์ทั้งรัก เกลียด โกรธ เศร้า หรือแม้แต่เหงา และการแสดงออกทางอารมณ์ของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไป ในส่วนของการเรียนบทที่ 2 อารมณ์กับสุขภาพนี้ เราจะแบ่งการเรียนออกเป็น 3 หัวข้อดังนี้ค่ะ หัวข้อที่ 1 สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึก หัวข้อที่ 2 สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ และหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่ 3 การเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ด้านบวก มาดูกันในหัวข้อที่ 1 ก่อนนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึก สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเราในแต่ละวันนั้น มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ยกตัวอย่างเช่น สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกด้านบวก เช่น ขำขัน สนุก ชื่นชม ปลื้มปิติ รัก ดีใจ สบายใจ และชอบใจเป็นต้น สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกด้านลบ เช่น โกรธ หงุดหงิด เกลียด ก้าวร้าว เสียใจ อิจฉา เศร้า และเครียดเป็นต้น มาต่อในหัวข้อที่ 2 กันนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ อารมณ์และความรู้สึกที่แต่ละคนได้แสดงออกมานั้น มีทั้งอารมณ์ที่เป็นผลดีต่อสุขภาพ เช่น รัก ชื่นชม ดีใจ สนุก สบาย เป็นต้น และอารมณ์ที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ เช่น โกรธ หงุดหงิด เกลียด กลัว เป็นต้น อย่างที่ครูได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพ มีทั้งที่เป็นผลดีและเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ซึ่งสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลดีต่อสุขภาพ เราเรียกว่าผลที่มีต่อสุขภาพทางบวก เช่น ร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพจิตแจ่มใส ร่าเริง และเป็นที่รักใคร่ของทุกคน นักเรียนจะเห็นได้ว่าเด็กๆที่ร่าเริงแจ่มใส มักจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เราเรียกว่าผลที่มีต่อสุขภาพทางลบ เช่น ร่างกายอ่อนแอ เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย สุขภาพจิตเสื่อม หม่นหมอง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ สังเกตได้จากอารมณ์ที่ซึมเศร้าจะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยได้ง่าย มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หัวข้อที่ 3 การเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ด้านบวก การมีสภาวะทางอารมณ์ด้านบวก เช่น ยิ้มแย้ม ร่าเริง หัวเราะ สนุก เป็นต้น จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีความสุข ซึ่งทำให้ผู้อื่นอยากเข้าใกล้เราและอยากคบหา ดังนั้นเราจึงควรทำจิตใจและอารมณ์ให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เราสามารถเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ด้านบวกให้ตัวเราเองได้ด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ 1. การมองโลกในแง่ดีและยอมรับในบางเรื่องว่าเป็นเรื่องปกติ 2. หากิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความร่าเริงให้กับตนเอง เช่น คุยกับเพื่อนด้วยเรื่องสนุกๆ อ่านหนังสือตลก เป็นต้น 3. สร้างความสนุกสนานและกระตือรือร้นให้กับตนเอง เช่น ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ และทำกิจกรรมที่ให้ประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ เป็นต้น 4. ถ้าไม่สบายใจควรหาวิธีผ่อนคลาย เช่น ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์หรือพูดคุยกับเพื่อน ทำงานอดิเรกที่ตนเองชอบ ให้กำลังใจตนเองเป็นต้น และสุดท้าย 5. พัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง เช่น หมั่นพิจารณาเหตุการณ์ที่ผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วปรับปรุงแก้ไข ฝึกสมาธิให้จิตใจสงบไม่หวั่นไหวง่าย ได้เวลาทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ แบบฝึกหัดในครั้งนี้มีทั้งหมด 2 ใบงานนะคะ ใบงานที่ 8 เรื่อง อารมณ์กับสุขภาพ ให้นักเรียนวาดสีหน้าจากอารมณ์ที่กำหนดให้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานที่ 9 เรื่อง การเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ด้านบวก ให้นักเรียนระบุสภาวะทางอารมณ์ อธิบายผลที่เกิดขึ้น และบอกแนวทางการเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ในด้านบวกให้ถูกต้องและเหมาะสม สำหรับวันนี้คงต้องลากันแล้ว เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ